สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะวันนี้กลับมาอยู่พี่จินนะครับพี่จินใน Ghost of Tsushima นะครับมีใครคิดถึงผมบ้างไหมครับก็ไม่ได้ทำคลิป Ghost of Tsushima มาประมาณ 2-3 เดือนเลยนะ หลังจากที่เล่น PS5 ไปนะครับตอนนี้เพื่อนๆชาว PC ถามกันมาแล้วครับว่าเซตไหนแรงสุดครับพี่จัดไปครับ มาเลยมาเลย เซตเกาะนะครับจริงๆเซตเกาะถามว่าแรงสุดอ่ะมันจะมีอย่างอื่นบ้างไหมนะครับก็มีครับมีบวกพลังโจมตีนะ อันนี้อะไรมีเนี่ยนะครับชุดโรนินนะครับที่บวกพลังโจมตีแล้วก็ มีโกซากุที่บวกแรงปะทะนะ และมีนี่ครับซาไคบวกพลังโจมตีเหมือนกันนะครับแต่บวกไม่เยอะครับ คือถ้าเพื่อนเพื่อนยังไม่มีดาบไฟอ่ะ สามตัวเนี้ยครับแรงแรงครับเอาไว้สายบวกเลย สายบวกเลยอันเนี้ย โรนินอาจจะไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ แต่พลังโจมตีเยอะอยู่ แล้วก็มีโกซากุถึกหน่อยคาไซก็เน้นประจันเปิดด้วยการประจันหน้านะครับ สามตัวเนี้ยถ้ายังไม่มีดาบไฟเล่นดีครับแล้วก็พวกนี้จะเป็นสายระเบิดสายอุปกรณ์ปีศาจนะ พวกเนี้ยเคนเซนักรบปีศาจนะครับ ส่วนชุดเนี้ย ถามว่าแรงสุดแบบไม่ใช้ระเบิดอะแล้วแบบมีดาบไฟอะผมแนะนำเป็นเซตนี้นะเพราะว่าเซตเนี้ยจะเล่นยากหน่อยแต่ถ้าเรา parry ได้เนี่ย ปัดป้องสมบูรณ์แบบเนี่ยจะกลายเป็นการโจมตี ต่อเนื่อง3ครั้งนะครับมันจะแรงมากเลยครับแล้วก็ หลบหลีกสมบูรณ์แบบนะทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเรานะครับจะเป็นการม้วนตัวนะแล้วก็ได้รับพลังใจเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับจากทุกช่องทาง แล้วก็ช่วงเวลาในสำหรับในการปัดป้องสมบูรณ์หลบหลีกสมบูรณ์เพิ่มขึ้นนะครับ อัพให้เต็มนะมันก็จะเพิ่มเยอะนะครับ แล้วก็อะไรวะเครื่องรางครับเครื่องรางก็ใส่เป็นดาบไฟครับเซตไฟแรงสุดแล้วครับในเกม ถ้าไม่นับระเบิดนะ ระเบิดอะแรง แต่ว่าถ้าเป็นสายดาบใช้อะไรแรงก็คือดาบไฟนะครับคือยังไงก็กันไม่ได้ครับดาบไฟ เครื่องรางอันเนี้ยเครื่องรางลุกโชนนะครับ วิถีแห่งเพลิงสร้างความเสียหายเพิ่มเติมถ้าโจมตีหนักกระจายไฟใส่ศัตรูคือท่าเนี้ย เวลาเราใช้ท่า ระบำโทสะหรือว่า สวรรค์ลงทันแล้วก็กดหรือว่ากด โจมตีด้วยโจมตีหนักนะครับสามเหลี่ยมนะผมไม่รู้ว่าใน PC มันกดปุ่มอะไรโจมตีหนักนะครับ มันจะทำให้ไฟกระเด็นไปหาศัตรูข้างๆด้วยนะครับ แล้วก็แรงขึ้นด้วยแล้วก็ อันนี้ใช้สำหรับเกาะลิงนะปัดป้องสมบูรณ์แบบหลบหลีกสมบูรณ์แบบได้ง่ายขึ้น อันนี้คือไม่ได้ช่วยหรอกครับช่วยให้เท่อย่างเดียวครับเลือดสาดเยอะขึ้นครับ อันนี้จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะส่วนอันอื่นไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับอยากใส่อะไรก็ใส่ครับถ้ากันตายก็ ก็ เน้นถึกก็ใส่อย่างอื่นได้ครับแล้วก็ที่สำคัญอะที่ต้องมีเลยเพิ่มเวลาในวิธีแห่งเพลิงเพิ่มมากขึ้นนะ โอเค จะแรงแค่ไหน มาดูกันนะ วันนี้ผมเล่นโหดเหี้ยมเลยละกันหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาประมาณ3 เดือน โอเคมาบุกค่ายด้วยกัน ค่ายข้างบนแล้วนะค่ายหิมะนะศัตรูเริ่มโหดนะครับมาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าขอเล่นแบบ easy easy หน่อยนะครับ มาขอฆ่าพี่ธนูกับน้องหมาก่อน น้องหมาตายไหม ตายครับ พี่ธนูมีตัวปะเนี่ยครับ มีนั่นอีกตัวนะครับ ไม่ได้เล่นนานเลยวะ ตายครับ มีปะ ไม่มีแล้วครับ ไม่น่ามีธนูนะ เฮ้ยจัดการหมาก่อนจัดการหมาก่อน เฮ้ยหมาเห็นวะ ฆ่าหมาก่อน คนจีนต้องฆ่าหมาครับ โอเคดาบไฟดูนะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยดาบไฟผมหายไปไหนวะ มา ดูครับ ดาบไฟแรงไม่แรง ไปไงนัดเดียวอะนัดเดียวอะ เรียบร้อย ตายไหม อันนี้แม่ทัพนะ4 นัดตายเรียบร้อย ตายแรงไหมทุกคน ขออนุญาตฮิวก่อน ผม ไม่ได้เล่นนานโดนจิ้มไปหนึ่งที พี่ขอจิ้มคอหน่อย โอเค ยังไงต่อ ไอตัวนี้ ใช้ปานวารีครับ ดาบไฟก่อนแล้วก็ปานวารีไป เนี่ยครับดูครับดูครับความแรงของดาบไฟครับแล้วก็สวรรค์ลงทานไปหนึ่งทีเนี่ยครับเป็นไงครับ รู้เรื่องครับฟันรัวๆครับ สามเหลี่ยมรัวๆ สามเหลี่ยมรัวๆพี่เรียบร้อยหมดค่ายเป็นไงล่ะ แรงไหมอันนี้โหดที่ยังบวกนะเว้ยทุกคน ก็ลองเอาไปทำตามกันดูครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะจ๊ะ